วันจันทร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย และงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายดลภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในพิธี ณ อาคารวิมลคุณากร ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันอังคารที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาท ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหลวงปู่สุข สี่ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท ได้รับมอบหมายจากนายนรภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการไทยเที่ยวไทย ไปเที่ยวสวนนงนุชฟรี หนึ่ง เดือน โดยมีคุณกำพลตันสัจจา ประธานบริษัทสวนนงนุชพัทยา มีนโยบายที่ต้องการให้ประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด เข้าร่วมชมสวนนงนุชฟรี หนึ่ง เดือน ไม่จำกัดครั้ง วันอังคารที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยเจ้าที่พละศึกษา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุม พิจารณาดำเนินโครงการก่อสร้างสนามกีฬาอำเภอ จังหวัดชัยนาท อำเภอมโนรม ณ ห้องประชุม อำเภอมโนรม ชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยนางสาวสภัทรทองขาว นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดชัยนาท ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหลวงปู่สุข สี่ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชัยนาท เวลาต่อมา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยนางสาวสภัทรทองขาว นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์ และสาธารณสุข กรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สองพันสิบเก้า โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมเจ้าพระยาชั้นสอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท วันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยนางสาวสภัชชนทองขาว นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เข้าร่วมรับฟังการปิดตรวจรายการเงิน งบกรมจังหวัด งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาท โดยมีนายนรภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุม สามทับห้า ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยเจ้าที่พละศึกษา เข้าร่วมประชุมพิจารณาดำเนินโครงการการก่อสร้างสนามกีฬาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ณ สถานที่ก่อสร้างสนามกีฬาโรงเรียนสาครวิทยาคม ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท วันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสกุณา สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชัยนาทวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่ สาม โรคติดต่อโควิด สองพันสิบเก้า โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมธรรมจักร ห้าศูนย์หนึ่ง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยนางสาวสภัชชนทองขาว นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ กบจ ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมธรรมจักร ห้าศูนย์หนึ่ง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่สี่ โดยมีนายนนภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมหิธรโคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการควบคุมการขอทานจังหวัดชัยนาท โดยมีนายวิรศักดิ์ศรีโสภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหลวงปู่สุข สี่ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา นายมหิธร โคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่ ห้า โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายมหิธร โคกเกษม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในพิธี ณ อาคารวิมลวุนากร ศาลากลางจังหวัดชัยนาท เวลาต่อมา สิบสามนาฬิกา ตามนโยบายกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และนโยบายของจังหวัดชัยนาท สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท จึงได้จัดกิจกรรมทำความสะอาดสำนักงาน เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดต่อโควิด สิบเก้า และสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาติดต่อราชการ เราจะไม่ทิ้งกัน